กลางดึกคืนหนึ่งก้องบอลนัดและฟ้ากลุ่มนักแข่งรถใต้ดินนัดพบกันที่ลานจอดรถร้างเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งที่สำคัญยอพวกเขาได้รับคำท้าจากกลุ่มลึกลับให้ไปแข่งขันบนถนนสายหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าใช้มันเป็นถนนที่เต็มไปด้วยข่าวลือเกี่ยวกับวิญญาณของนักแข่งที่ตายไปแล้ว ก็แค่เรื่องเล่าขับไปพิสูจน์กันดีกว่าก้องพูดอย่างมั่นใจ พวกเขาตกลงกันและออกเดินทางโดยไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล เมื่อพวกเขาขับรถมาถึงจุดนัดหมายถนนเส้นนี้เต็มไปด้วยหมอกหนาทึบจนแทบมองไม่เห็นเส้นทางข้างหน้ามีเพียงแสงจันทร์ที่สาดลงมาจางๆให้พอมองเห็นทาง ก้องเป็นคนแรกที่ขับรถเข้าสู่ถนนลึกลับตามด้วยบอลและนัดฟ้าปิดท้ายแต่เมื่อพวกเขาขับเข้าไปลึกขึ้นสัญญาณโทรศัพท์ก็ขาดหาย จี พี เอส เริ่มทำงานผิดปกติวิทยุในรถเกิดเสียงซ่าๆก่อนจะเงียบลงนั่นยังไม่น่ากลัวเท่าสิ่งที่พวกเขาเห็นข้างหน้ารถแข่งเก่ารุ่นคลาสสิกสีดำจอดนิ่งอยู่กลางถนนคนขับของมันเป็นเงาตะคุ่มตุ่มที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยพวกเขาไม่ทันได้ตั้งตัวเมื่อรถคันนั้นสตาร์ทเครื่องและพุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว เสียงเครื่องยนต์ดังก้องสะท้อนท่ามกลางความเงียบรถลึกลับเร่งความเร็วราวกับจะท้าทายพวกเขาก้องมองกระจกหลังก่อนจะพยักหน้าให้ทุกคนเอาวะลุย พวกเขาเร่งเครื่องแข่งกับรถปริศนาแต่ไม่นานก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติยิ่งขับเร็วขึ้นรถคันนั้นก็ยิ่งติดตามได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดแม้ว่าพวกเขาจะเลี้ยวซ้ายหรือขวารถลึกลับก็ยังอยู่ข้างหลังพวกเขาเสมอ ฟ้าสะดุ้งเมื่อเห็นภาพสะท้อนในกระจกหลัง เธอเห็นว่าคนขับรถปริศนาไม่มีใบหน้าเธอกรีดร้องสุดเสียงทำให้ทุกคนเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่พวกเขาเจอไม่ใช่มนุษย์ บอลพยายามใช้ทักษะดริฟต์เพื่อหนีจากรถปีศาจแต่ไม่ว่าจะเลี้ยวไปทางไหนถนนก็วนกลับมาที่เดิม นี่มันอะไรกัน นัดร้องขึ้นอย่างหวาดกลัว จู่ๆรถลึกลับเร่งความเร็วขึ้นและขับตัดหน้ารถของก้องเขาเบรกกะทันหันรถหมุนคว้างเสียงกรีดร้องของฟ้าดังขึ้นเมื่อเห็นว่าถนนเบื้องหน้ากลายเป็นเหวลึก ก้องเหยียบเบรกจนสุดล้อรถหยุดอยู่ริมหน้าผาพอดีขณะที่รถปริศนาคันนั้นจอดนิ่งอยู่ด้านหลังพวกเขาดวงไฟหน้าของมันส่องแสงสีแดงวาบราวกับดวงตาที่กำลังจ้องมองเหยื่อ กลุ่มนักแข่งออกจากรถหอบหายใจด้วยความหวาดกลัวพวกเขาหันไปมองด้านหลังรถลึกลับจอดนิ่งสนิทคนขับค่อยๆก้าวลงมา เขาเป็นชายร่างสูงใบหน้าถูกเผาไหม้เป็นแผลเป็นทั่วตัวดวงตาเป็นสีดำสนิท พวกแกกล้ามากที่มาท้าทายถนนของฉัน เสียงของเขาก้องกังวานพร้อมกับเสียงลมพัดแรง ฟ้าสะดุ้งเมื่อจำได้ นี่คือถนนที่เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่เมื่อสิบปีก่อน เธอหันไปบอกทุกคน เขาเป็นนักแข่งที่ตายในคืนแข่งนรกครั้งนั้นและเขายังไม่ไปไหน ไม่มีทางเลือกพวกเขาต้องขับรถออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดวอนกระโจนขึ้นรถตามด้วยก้องและนัดฟ้ารีบสตาร์ทรถของตัวเองทุกคันเร่งเครื่องออกไปอย่างสุดกำลัง แต่รถปีศาจไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปง่ายๆมันไล่ตามประชิดทุกครั้งที่ใครมองกระจกหลังจะเห็นมือของมันพยายามเอื้อมเข้ามาในรถ มันกำลังจะถึงตัวฉันแล้วนักกรีดร้องก้องตะโกนบอกทุกคนให้เร่งความเร็วไปข้างหน้าไม่มีใครกล้าหันกลับไปมองอีกพวกเขาขับรถทะลุผ่านม่านหมอกจนกระทั่งทุกอย่างดับวูบ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งพวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ที่จุดเริ่มต้นของถนนไม่มีร่องรอยของถนนปีศาจไม่มีหมอกทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแต่รถของพวกเขามีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดเหมือนมีบางอย่างพยายามขย้ำมัน พวกเขานั่งเงียบไม่พูดอะไรกันสักคำทุกคนรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงและพวกเขาโชคดีที่รอดมาได้ ฟ้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูหน้าจอเมื่อเธอเปิดแอปข้อความก็ต้องขนลุกซู่เมื่อเห็นข้อความปริศนาเจอกันใหม่เมื่อพวกแกพร้อม